Sa Pea Sa Pa Channel
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือ พระพุทธรูป นะคะ องค์พระพุทธชินราช ที่ประดิษฐานอยู่ในวัด ใหญ่ชัยมงคลแห่งนี้ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติมากราบไหว้บูชากัน ไม่ขาดสายเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะ เบียร์ก็มีโอกาสได้เข้ามา และขออนุญาตท่านผู้ชมเข้าไป กราบพระก่อนนะคะ ค่ะแค่นี้ก่อนค่ะ
Sa Pea Sa Pa Channel.